เดี๋ยวก็จะมาหาความกว้างของช่วงล้อครับช่วงล้อ ตัวนี้เราสั่งตัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซน ในก็ หนึ่งร้อยสอง เซนครับหน้ายาง แก้มยาง แก้มยางหนึ่งเมตรนะครับเมตร ช่วงดุมล้อ ดุมล้อร้อยสิบสอง ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสองครับ หน้ากว้างนอก กว้างนอก ร้อยสามสิบ ห้า ประมาณร้อยสามสิบห้า ทีนี้เราจะมาสร้างกระบะ กระบะข้างในก็คือชุดตั้งแหนบก็ที่แปดสิบเซน เซนก็ประมาณนี้นะ ก็มีช่วง ในตัวอยู่ได้ ก็ประมาณแปดเซนนะครับข้างนี้ก็แปดเซนได้ อัตราทดก็ทดลองไปแล้วครับก็ประมาณ สามจุดสองห้า